สวัสดีครับสงครามอิสราเอลกับฮามาสเข้าสู่วันที่สิบเจ็ดตอนนี้อิสราเอลก็ยังเดินหน้าโจมตีทางอากาศนี้อย่างต่อเนื่องซึ่งฮามาสไม่สามารถตอบโต้ได้นะครับเรื่องนี้แอดมินก็แปลกใจปกติฮามาสได้รับการสนับสนุนอาวุธจากต่างประเทศนี้อยู่แล้วแต่ว่าฮามาสทำไมไม่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศเข้าใจว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศเนี่ยมันซับซ้อนเอาเข้ามาได้ยากมากแต่ว่าระบบป้องกันชนิดประทับป่าเนี่ยฮามาสก็น่าจะมีบ้างนะครับแต่ก็ไม่เห็นหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องบินของอิสราเอลใช้เพดานบินสูงในการโจมตีทำให้ฮามาสเนี่ยตอบโต้ไม่ได้อันนี้มันก็มีความเป็นไปได้นี่เช่นกันนะครับเอาจริงๆฮามาสวางแผนโจมตีในครั้งนี้คิดว่าพร้อมที่สุดแล้วแต่ว่าความจริงไม่พร้อมสู้พร้อมหนีนี่มากกว่านะครับแผนการของฮามาสไม่มีอะไรมากยิงขีปนาวุธจำนวนมากเท่าที่มีใส่อิสราเอลรู้ทั้งรู้ว่ามันล้มอิสราเอลนี้ไม่ได้ส่วนการบุกภาคพื้นของฮามาสนะครับอันนี้ก็ใช้ผู้น้อยที่ปลุกระดมนี้มาแล้วบุกเข้าไปแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับอิสราเอลส่วนตัวใหญ่ๆรู้อยู่แล้วว่าแผนการในครั้งนี้มันไปไม่ถึงไหนแล้วครับแค่สร้างความเสียหายนิดหน่อยให้กับอิสราเอลแล้วก็จะโดนสวนเสียหายหนักแต่ทำไมฮามาสทำล่ะครับบางทีมันไม่มีเหตุผลความเชื่อไม่จำเป็นต้องใช้เหตุผลแต่ว่าความเชื่อใช้คนที่มาเชื่อก็เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองก็คือกลุ่มผู้นำนะครับ ตอนนี้อิสราเอลนี่ถล่มหนักทางกาซาตอนเหนือนะครับแน่นอนว่าฮามาสระดับผู้นำเนี่ยก็มีอยู่ทางตอนใต้ส่วนฮามาสตัวน้อยๆก็เป็นด่านหน้าและบางส่วนอยู่ในอุโมงค์ที่เป็นหลุมหลบภัยมีข่าวว่าอิสราเอลสามารถจัดการฮามาสระดับแกนนำได้หลายคนถามว่าอิสราเอลรู้ได้อย่างไรล่ะครับรู้ว่าจัดการคนนั้นคนนี้ได้ก็มาจากการข่าวระเบิดทิ้งบอมของอิสราเอลเนี่ยนอกจากเจแดมแล้วก็ยังมีระเบิดเจาะบังเกอร์อิสราเอลมีดาวเทียมสอดแนมนะครับการทำแผนที่จุดสำคัญของฮามาสนี่มีอยู่แล้วมีการ mark จุดโจมตีส่วนเครือข่ายอุโมงค์ของฮามาสเนี่ยแอดมินคิดว่าอิสราเอลรู้บ้างแต่ว่ารู้ไม่หมดว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะฉะนั้นอิสราเอลเนี่ยจึงต้องการบุกภาคพื้นแต่ว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกากำลังยับยั้งการบุกภาคพื้นของอิสราเอลอยู่เพราะว่าเกิดการต่อต้านถ้าอิสราเอลดื้ออาจจะเกิดผลเสียได้นะครับ เหมือนที่แอดมินได้วิเคราะห์ไว้ว่าอิหร่านเนี่ยไม่พร้อมรบจึงไม่เข้ามาเต็มตัวได้แต่เสียงดังอยู่ข้างนอกแล้วก็แอบสนับสนุนฮิสบอลเลาะห์นะครับถ้าเราวิเคราะห์ฮิสบอลเลาะห์มีบางคนบอกว่าฮิสบอลเลาะห์เนี่ยมีจรวดเป็นแสนลูกช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่จะโจมตีอิสราเอลแล้วฮิสบอลเลาะห์จะรออะไรล่ะครับตอนนี้ทางตอนเหนือของอิสราเอลตามพรมแดนของเลบานอนฮิสบอลเลาะห์ก็มีการโจมตีอิสราเอลนี่ปะปายอิสราเอลก็โต้หนักนะครับแล้วจรวดฮิสบอลเลาะห์แสนลูกเนี่ยเก็บไว้ทำไมอันนี้มันก็น่าคิดนะครับแสนลูกอาจจะไม่มีอยู่จริง ห้าพัน ลูกของฮามาสเนี่ยอาจจะเป็นจำนวนสูงสุดในความคิดของฮามาสแล้วแต่ว่าความจริง ห้าพัน ลูกมันก็ล้มอิสราเอลนี่ไม่ได้ เอาจริงอิสราเอลไม่ได้สูญเสียมากมายมาจากจรวด อิสราเอลสูญเสียเยอะมาจากการบุกภาคพื้นตามชายแดนกาซา ตอนนี้หลายฝ่ายกลัวว่าอิหร่านเนี่ยจะโดดเข้าร่วมสงคราม แต่ว่าแอดมินคิดว่าอิหร่านไม่น่าจะร่วมนะครับ แม้ว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเอาระบบ THAAD ซึ่งก็เป็นระบบป้องกันขีปนาวุธข้ามทวีปมาติดตั้งในตะวันออกกลาง อันนี้ก็เพื่อระวังอิหร่าน แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าอิหร่านเนี่ยจะมารบแบบแน่ๆไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ก็แค่แสดงออกนี่มากกว่า รัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกาประกาศจะส่งระบบ THAAD กับระบบแพทริออตไปตะวันออกกลาง อันนี้ก็เพื่อสนับสนุนอิสราเอล ซึ่งในทางยุทธศาสตร์แล้วนะครับ ระบบ THAAD ไปที่ไหนเนี่ย ตรงนั้นมีความเข้มข้นสูง หลายคนมองว่าสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยกำลังเพิ่มระดับความรุนแรง แน่นอนว่ากลัวสงครามในภูมิภาค กลัวสงครามโลก นอกจากนี้แล้วนะครับ กองทหารของสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ในสถานะพร้อมเคลื่อนพล อันนี้หลายคนก็ยิ่งกลัวนะครับ แอดมินคิดว่าเป็นแค่การแสดงออกเฉยๆของสหรัฐอเมริกา แสดงออกว่าอยู่ข้างอิสราเอลนี่แบบเต็มที่แล้วก็แบบชัดเจนนะครับ ปรามคนอื่นนี้ไปด้วย ถ้าสหรัฐอเมริกามาแบบนี้ใครจะกล้าลุ่มล่ามนะครับ อิหร่านออกตัวก่อนเพื่อน ในตะวันออกกลางไม่มีใครคิดรบกับอิสราเอล มีแต่อิหร่านนี้เท่านั้น เมื่ออิหร่านออกตัวแบบนี้แล้ว การเกิดสงครามในภูมิภาคแทบเป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครกล้าออกหน้านะครับ ประเทศใหญ่ๆอย่างซาอุ อียิปต์ ตุรกีไม่เอา คนอื่นก็ไม่เอา นั่นคือความจริงแล้วครับ รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริการะบุว่าจะตอบโต้หากว่าสหรัฐอเมริกานี้ถูกโจมตี ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ประเทศไหนจะกล้าโจมตีสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะกองเรือบรรทุกเครื่องบิน อาจจะมีการโจมตีเล็กๆน้อยๆ ตามค่ายทหารของสหรัฐอเมริกาในอิรักบ้าง แต่มันก็เล็กน้อยนะครับ การโจมตีใหญ่ๆแทบไม่มีทาง สิ่งที่น่าสังเกตคือครั้งนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยออกหน้าอยู่ข้างอิสราเอลนี่เร็วมาก ปกติจะสงวนท่าทีนี้ประมาณหนึ่ง อาจจะเป็นเพราะว่าอิสราเอลเนี่ยถูกโจมตีก่อน ไม่ใช่เป็นเพราะว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีเชื้อสายยิวแน่นอนนะครับทำให้อิสราเอลมั่นใจขึ้นมาในระดับหนึ่งได้ ตอนนี้วัดใจกันแล้วว่าใครจะมาร่วมสงครามกับฮามาสบ้าง ล่าสุดอิสราเอลประกาศพร้อมถล่มเลบานอนหากว่ากลุ่มฮิสบอลเลาะห์เนี่ยเข้าร่วมสงครามกับฮามาสอย่างเต็มตัวนะครับ ตอนนี้ฮิสบอลเลาะห์แค่ก่อกวนทำให้นายกรัฐมนตรีรักษาการของเลบานอนต้องออกมาแสดงท่าทีแล้วครับว่าจะใช้การเจรจาเอาตรงๆก็กลัวแน่ละครับ ต้องเข้าใจว่ากลุ่มฮิสบอลเลาะห์เนี่ยมาอาศัยประเทศเลบานอนในการเคลื่อนไหวทางตอนใต้ ส่วนเลบานอนทางตอนกลางแล้วก็ทางตอนเหนือเป็นคนละกลุ่มกัน ไม่อยากมีเรื่องกับอิสราเอลนี่อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้กลุ่มกองกำลังต่างๆ กลุ่มเล็กกลุ่มน้อย เช่นอัลกออิดะกับ ไอ เอส เนี่ยกำลังปลุกระดมต่อต้านอิสราเอล ดูเหมือนว่าจะรุนแรง แต่ว่าเป็นแค่กลุ่มเล็กๆ ไม่ได้มีกำลังพอที่จะไปสู้รบกับอิสราเอลได้ เวลานี้เป็นช่วงเวลาของการปลุกระดมจุดม็อบมากกว่านะครับ สักพักอาจจะเงียบหายไป แอดมินพยายามหาเหตุผลที่สงครามจะบานปลายอยู่นะครับว่าจะมีปัจจัยอะไรบ้างในเชิงจุดเปลี่ยนลำพังฮิสบอลเลาะห์ฮามาสอัลกออิดะห์ ไอ เอส มันยังไม่ใหญ่พอที่จะทำให้สงครามนี้บานปลายได้อันนี้เราก็ต้องพิจารณานะครับจะเชื่อนักวิเคราะห์ทางทีวีมากก็ไม่ได้เพราะว่ามีจุดประสงค์นี้อยู่แล้วอิหร่านตัวแปรใหญ่ตอนนี้ก็ไม่ชัดเจนขนาดนั้นว่าจะรบไหมเสียงดังนี้ไว้ก่อนดูการออกตัวของอิหร่านตั้งแต่ตอนแรกว่าไม่เกี่ยวข้องกับฮามาสอันนี้ก็รู้แล้วว่าอิหร่านเนี่ยมีแค่เสี้ยมให้ตัวเล็กตัวน้อยเข้าชนกับอิสราเอลแต่ว่าตัวเองไม่กล้านะครับ ตอนนี้มีการพยายามรายงานความเสียหายของกาซาเพื่อให้โลกเห็นใจชาวปาเลสไตน์สิ่งที่ฮามาสทำไปไม่นับไม่พูดถึงนะครับคนไทยต้องมาเสียชีวิตนี่หลายคนด้วยความจงใจอันนี้ผู้ชมก็พิจารณาเอาเองสถานการณ์ล่าสุดนะครับอิสราเอลโจมตีอย่างหนักต่อไปใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปแล้ว สี่ร้อย รายเป็นการรายงานจากปาเลสไตน์นะครับมีข่าวว่าอิสราเอลเนี่ยโจมตีใส่ที่อยู่อาศัยของประชาชนรวมถึงค่ายผู้ลี้ภัยที่มีคนหนาแน่นแล้วก็อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลในฉนวนกาซานอกจากนี้แล้วนะครับอิสราเอลก็ยังโจมตีเขตเวสต์แบงค์ทำให้มีผู้เสียชีวิตอีกสองคนมีตัวเลขออกมาล่าสุดนะครับชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตอย่างน้อย สี่พันหกร้อยห้าสิบเอ็ด รายแล้วเป็นการรายงานจากปาเลสไตน์นะครับ เอาจริงหลายฝ่ายตัวใหญ่ๆกำลังหาทางหยุดการโจมตีอยู่นะครับแม้แต่สหรัฐอเมริกาเองแต่ว่ามันพูดยากเพราะว่าอิสราเอลถูกโจมตีก่อนใจเขาใจเรานะครับถ้าถูกโจมตีก่อนขนาดนั้นจะให้ไม่ทำอะไรเลยนี่มันเป็นไปไม่ได้แอดมินเคยวิเคราะห์ไว้ว่าให้อิสราเอลโจมตีจนหนำใจแล้วค่อยมาคุยกันมันมีโอกาสมากกว่าตอนนี้อิสราเอลไม่คุยแน่การเจรจาช่วยตัวประกันก็ต่างคนต่างคุยต้องยอมรับว่ายากมากนะครับเพราะว่าตัวประกันเป็นไพ่ใบเดียวที่ฮามาสนี่เหลืออยู่จะเอาตัวประกันมาต่อรองให้อิสราเอลหยุดโจมตีแทบเป็นไปไม่ได้ในความเป็นจริงนะครับตอนนี้อิสราเอลต้องการกวาดล้างฮามาสนี่ให้สิ้นซากรอจังหวะบุกภาคพื้นอยู่ซึ่งฮามาสกับเพื่อนก็พยายามเต็มที่ที่จะหยุดการบุกภาคพื้นของอิสราเอลโดยการดึงนานาชาติช่วยกดดันนะครับต้องรอดูว่าจะยื้อได้นานแค่ไหนส่วนตัวแอดมินมองว่าไม่ง่ายสำหรับอิสราเอลที่จะบุกแต่ว่าอิสราเอลก็คืออิสราเอลเหนือความคาดหมายนี่อยู่แล้วนะครับ